สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรามาดูหัวข้อที่สอง นะครับ หัวข้อของอันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์จากอินเทอร์เน็ต นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะครับ จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงในมือถือเนี่ยก็พูดถึงแอปพลิเคชันไป นะครับ แอปพลิเคชันที่เราติดตั้งไม่ว่าจะเป็นเกมเป็นแอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่น Facebook ไลน์ พวกเนี้ย นะครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย นะครับ ถ้าเราไปโหลดมาจากที่ Play Store ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ถ้าเราไปโหลดจากแหล่งที่มาที่มันไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างเช่นโหลดจากในเว็บนะฮะ หรือติดตั้งโดยที่เราไปเผลอคลิกอะไรก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรือว่าไปคลิก อะไรอะโฆษณาชวนเชื่อนะเราไปคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็อาจจะติดตั้งให้เราอัตโนมัติ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะทีนี้มาดู หัวข้ออันนี้ดูว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ การนำซอฟต์แวร์ที่มีอยู่บนอินเทอร์เน็ตมาติดตั้งลงบนเครื่องเนี่ยมักจะมีโปรแกรมมัลแวร์แฝงมานะครับมัลแวร์ก็คือตัวที่มันจะมาคอยดักจับข้อมูลต่างๆในเครื่องของเรานั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนก็มีนะฮะ นะไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์อย่างเดียว กับโปรแกรมที่ดาวน์โหลดโดยโปรแกรมมัลแวร์เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือสำหรับก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้น นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีหลายประเภท ในประเภทแรกก็เรียกว่าม้าโทรจัน ม้าโทรจันเนี่ยค่อนข้างอันตรายต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็คืออาจจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยใช้งานไม่ได้ นะครับ ก็คือข้อมูลอาจจะสูญหายไปด้วย นะครับ โปรแกรมเรียกค่าไถ่นะครับ โปรแกรมโฆษณานี่เจอบ่อยเนาะ ไวรัสคอมพิวเตอร์นะ หรือหนอนอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่าโปรแกรมดักจับข้อมูล ทีนี้มาดู นะ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวขอให้นักเรียนลองดูสไลด์คลิปนี้ก่อนนะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับ วิดีโอแนะนำเรื่องของโทษของมัลแวร์แล้วก็วิธีการป้องกันนะครับ ทีนี้มาดูทีละตัวเลยว่ามัลแวร์ตัวแรกเนี่ยมันคืออะไรนะครับมัลแวร์ตัวแรกตัวนี้คือม้าโทรจันนะครับม้าโทรจันเนี่ย นะครับชื่อเหมือนเหมือนม้าศึกใน ในหนังอะนะครับเป็นโปรแกรมที่หลอกลวงให้ผู้ใช้งานติดตั้งและเรียกใช้งานเมื่อแต่เมื่อเข้าใช้งานแล้วกลับสร้างปัญหา ให้ผู้ใช้งานตามที่โปรแกรมเขียนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวม้าโทรจันเนี่ยมันมันสร้างขึ้นมาเพื่อทำลาย นะครับ มาทำลาย ให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ได้ นะครับ แต่มันไม่ได้มีการ โจรกรรมข้อมูลอะไรนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ข้อมูลหรือเครื่องเราเนี่ย มีปัญหานะครับ <coughs> มาดูตัวที่สองนะครับ ไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมที่เขียนขึ้นมาเพื่อขัดขวางการทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับ หรือสร้างความรำคาญต่อข้อมูลหรือกระบวนหรือระบบของคอมพิวเตอร์นะพวกไวรัสพวกนี้อาจจะทำให้เครื่องเนี่ยช้าลง หรือว่าเปิดไฟล์งานไม่ได้นะครับ หรือว่าเปิดรูปแล้วรูปไม่ขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นอะไรมาแทนก็ไม่รู้ นะฮะหรือเป็นข้อความที่เหมือนกับ ข้อมูลเราหายไปนะจริงๆเนี่ยในไวรัสคอมพิวเตอร์หรือม้าโทรจันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ในคอมพิวเตอร์นะ มันมีทั้งในสมาร์ทโฟนด้วย นะครับ มาดูต่อนะครับ ตัวต่อไปนะครับ โปรแกรมเรียกค่าไถ่อันนี้เราจะเจอส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นในข่าวจะเป็นองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆที่จะเจอพวกนี้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางที่ที่มันเป็นบริษัทแล้วเขาจะมีข้อมูลที่สำคัญเนี่ย นะครับ เมื่อไหร่ที่ พวกแฮกเกอร์หรือว่าพวกไม่หวังดีเนี่ยเขาได้ข้อมูลตรงนั้นไปเนี่ยหรือเขาสามารถเข้ามาสู่ระบบ ของหน่วยงานนั้นได้เนี่ยเขาก็สามารถสร้าง สร้างไอ้โปรแกรมเนี่ยให้ ให้ไม่สามารถ ให้ผู้ใช้งาน ไม่สามารถเปิดใช้งานได้เหมือนเดิม นะครับ เหมือนที่ผ่านมาของโรงพยาบาล ในข่าว มีโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยโดนไวรัสตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็เข้าใช้งานข้อมูลของคนไข้ไม่ได้ นะครับ หมอเวลาจะตรวจคนไข้เนี่ยเขาจะมีข้อมูลคนไข้อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลใช่ไหม นะครับ แล้วเผอิญเนี่ยมันเจอไวรัสตัวนี้เข้าไปนะครับ ต้องต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมาแก้ปัญหาให้ นะครับ อ่าหรือแม้กระทั่งหนอนอินเทอร์เน็ตนะครับนะพวกหนอนอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขามันจะมันจะ ทำให้ ระบบอินเทอร์เน็ตของ เครื่องเราเนี่ยมีปัญหานะครับ หรือแม้กระทั่งเครือข่าย อินเทอร์เน็ตในในองค์กรมีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันสร้างความเสียหายกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะ ยังไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องเครื่องของบุคคลเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในองค์กรใหญ่ๆ นะครับ มาดูต่อนะครับ โปรแกรมดักจับข้อมูลนี้ อันนี้เราจะเจอกันค่อนข้างบ่อย นะครับ จริงๆแล้วมัน มันสร้างสร้างปัญหาให้กับคนส่วนใหญ่ นะครับ คือโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันจะแอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านที่เราพิมพ์เข้าไป หรือชื่อผู้ใช้งานเนี่ย มันสามารถดักจับไว้ได้นะครับ โดยพวกเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะไปเจอในพวก Wi-Fi สาธารณะ เวลาเราไปตามร้านกาแฟเนี่ย เขาจะให้ไว ให้ใช้ Wi-Fi ฟรีใช่ไหม นะครับ เราก็ใช้ Wi-Fi ฟรีไป นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันมีโปรแกรมดักจับข้อมูลหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวัง ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย ไม่ควรจะใช้ Wi-Fi สาธารณะ เพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีการดักจับ รหัสผ่านหรือข้อมูลของเราหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับ นี่คือสิ่งที่เจอกันบ่อยที่สุดนะครับ คือโปรแกรมโฆษณา ถึงแม้เราจะดาวน์โหลดมาจาก Play Store หรือ iOS หรือใน Apple นะครับ เวลาเราโหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ย แน่นอนถ้าเราไม่ได้ซื้อเขาเนี่ย มันจะมีโฆษณาขึ้นมาบ่อยมากเลย แม้กระทั่ง YouTube นะ YouTube มันก็มีทั้งฟรีและเสียตังค์ใช่ไหมนะครับ ถ้านักเรียน ลองดูดีๆนะ อย่างครูก็ใช้ YouTube ฟรีอยู่นะครับ เราดูดูอยู่เนี่ย ก็จะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเสียตังค์เมื่อไหร่เนี่ย โฆษณาไม่มีเลย นะ หรือแอปพลิเคชัน หรือเกมก็เถอะ นะฮะ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมา สร้างความรำคาญให้กับผู้ใช้งาน แต่แต่มันก็ไม่ได้ ทำให้ คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ของเราเสียหายหรอกนะครับ เพียงแต่มันสร้างความรำคาญเฉยๆ นะครับ มันเป็นมันเป็นเทคนิคของผู้ที่เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากสบายเราไม่อยากมีโฆษณา เราก็ต้องเสียตังค์นี่เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ อันนี้แนวทางการป้องกันนะครับ แนวทางการป้องกันก็ลองสังเกตความเร็วของโทรศัพท์มือถือเราดูว่าถ้าปกติแล้วมันเร็วเนี่ย แล้ววันดีคืนดีเนี่ย เราไปโหลดแอปแอปหนึ่งมาแล้วทำให้เครื่องเราช้าลงเนี่ย เราก็เราก็สันนิษฐานได้เลยว่ามันน่าจะมีมัลแวร์แฝงอยู่ในแอปนั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ต้องดูอยู่เรื่อยๆว่าเอ้ยมันช้าลงหรือเปล่า มันเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวมัลแวร์เนี่ยบางตัวมันสามารถทำให้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะครับ สังเกตความผิดปกติในการใช้งานนะครับ ปกติแล้วเราเปิดเครื่องมาไม่เคยมีข้อความอะไรขึ้นมาเลย วันดีคืนดีเปิดขึ้นมาปุ๊บมีข้อความอะไรขึ้นมาก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับ เราก็ต้องดูว่ามันเป็นข้อความที่มัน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 เราเคยเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่เคยเจอเลยเนี่ยน่าจะสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเป็นพวกมัลแวร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกดปิดไปได้ก็กดปิดไปเลยนะครับ เรียกใช้งานโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์นะฮะ ในโทรศัพท์มือถือก็มีโปรแกรมสแกนไวรัสด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถลองโหลดมาใช้งานได้นะครับ ทีนี้ขอขอโทษทีนะครับ อ่าต่อนิดนึงนะครับ อันนี้ไปแล้วเนาะนะครับ อ้าวการป้องกันมัลแวร์นะครับ ไม่ใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอกไอ้พวกแฟลชไดรฟ์เนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวัง เพราะไวรัสส่วนใหญ่แล้วมันมากับการใช้งานอุปกรณ์เก็บข้อมูลร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะพวกแฟลชไดรฟ์นะครับ เราควรจะมีเป็นของส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเราเราสามารถเก็บข้อมูลบนบนอินเทอร์เน็ตได้เราก็เก็บบนนั้นได้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องใช้งานพวกแฟลชไดรฟ์ก็ได้นะครับ เลี่ยงการเปิดไฟล์แนบจากอีเมลที่ไม่รู้จักนะครับ ถ้ามีข้อความอะไรมาที่เราไม่เคยรู้จักเนี่ย เราก็ไม่ควรจะต้องไปเปิดนะฮะ หรือว่ามีข้อความขึ้นเตือนให้รับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทอะไรพวกนี้เราก็ไม่ควรจะไปเปิดนะครับ สำรองไฟล์ข้อมูลนะฮะ อย่างพวกเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ควรจะสำรองเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะบางทีถ้าเกิดเจอไวรัสขึ้นมาทำให้เครื่องเราเปิดไม่ติดเลยเนี่ย เราก็จะได้มีไฟล์สำรองเก็บไว้บ้างนะครับ ระวังการใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ มันมีโปรแกรมดักจับข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง การติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันมัลแวร์ โปรแกรมป้องกันไวรัสนะฮะ อัปเดตซอฟต์แวร์อยู่สม่ำเสมออย่างใน Android เนี่ยก็เขาจะมีอัปเดตให้อยู่ตลอดใช่ไหมฮะนะครับ ปัจจุบัน Android ก็เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะฮะ ถ้าเราอัปเดตบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะเพิ่มการป้องกันไวรัสมาให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนั้นอันนี้ก็คือเรื่องของอันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์สำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ